ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราก็มีความสุขดี เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดอะไร เรารู้สึกว่านี่คือโลกของเรา เคยรู้สึกอยากลองเปลี่ยนอะไรดูบ้างไหม เราไม่ได้แค่รู้สึก แต่เราสัมผัสได้ แค่เปิดรับสิ่งใหม่ ให้โลกคุณไม่เหมือนเดิม